สบายดีสบายดีพ,พ่อแมนะ่พี่น้องเนาะ fc เบอร์สุขุสุคนพี่น้องเลยอ่าสำหรับ f ี่ถามหาเรื่องปลากระป๋องเนาะว่ามีจำน่ายส่งอยู่ใส่พี่น้องเลยบัเตียงกับเซมาบอกพิกัดเนาะอันนี้ก็คืออยู่ตลาดซีนูพ่อแม่พี่น้องเลยตลาดซีนูเด้อเนาะภูรอยู่เขตนี่อา่าไกลไปไกลมาอย่างมาซื้ออา่าไปขายโตเนาะหรือว่าซื้อปีกซื้อส่งอา่าโยนนี่เป็นห้านเป็นตัวแทนบัเตียงพี่น้องห้านเมมิกอา่า เซนูนี่แหละเลขเปลี่ยนเงินตาอยู่นี่เลยพ่อแม่พี่น้องเลยกองอีเล่อยู่นี่แหละเนาะอ่านี่ก็ทางพลังงานเพป็นสบายดีน้องละโอ้นี่น้องตาแล้วก็น้องมาพี่ <c oughs> มาใกล้ๆกล่เยกว็วโอ้สบายดีเนาะถ้าผูา้ใดอยากมาซื้อปลากระป๋องกับอ่ามัทิต่อหาน้องเพันทั้งสองได้อยู่ในตลาดเซนูอ่าพิกัดกับแท็กซี่บกอกได้ไหมเนาะ เป็นว่าเบิรงน้านเลขเปลี่ยนเงินตาก็ได้พี่น้องอยู่เทลคิวรถจักนี่แหละใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเนาะมากะยู่นี่เลยมาติดต่อหาน้องเพิ่นเลยหรือว่าอันน่ะมาฮอดตลาดได้หาบ่เจอก็โทรหาน้องเพิ่นก็ได้เนาะอ่าบอกเบอร์ FC แซีเน่น้อง่าอ่าโดยเบอร์ว่าจังไรเน้อยเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดสามเก้าเก้าแปดสามเก้าเก้าโอเคน้อง น้องตาน้องตาเนาะอ<ด>่าโอเคไปบูหามาบูถึกก็ทูหาน้นะ<ด>นองเพิ่นเนาะจะน้องเพิ่นบอกทางพี่น้องเลยมีหลายอย่างในห้างนี่ก็มีอ่าเครื่องไฟฟ้าเนาะพี่นะ้นองเลยโทรศัรพท์พัดลมตู้เย็นอ่าแล้วกา็ห้างเลกเปลี่ยนโอนเงินเลขเงินเนาะควบวงจรพี่น้นองอหนึ่งแน่นหนกระปากระปองบ่ะเตียงนี่แหละขายราคาซ้ำกันได้พี่น้องได้ซ้ำกันกระเบื่องขายเนาะเพราะว่าเพิ่นะเป็นตัวแทนพี่น้องเลย อโอเคขอบใจหลายน้องละโ,โดยมาอุดหนุนซอยดโดยอ้าวพี่น้องเลย <c oughs> อ่าบายบายน้องละโอเคพี่น้องเลยมาอุดหนุนซอยทางน้องพันเอกนี่แหละเนาะอ่ามีพร้อมซ่งพี่น้องเลยเดยนูนี่เลย